ม่วนคือเก่า นี่ได้ป่นปลาทูเด้อ กินข้าว ป่นปลาทูทอดหมูครับ ผักแกล้มหลายอย่างอยู่ มาแซ่บๆ นำกันครับ โอ้ ป่นคือเป็นตาบวม <laughs> มันค่อยครับ มันค่อยเนาะ แซ่บอยู่ครับ ป่นมื้อนี้ คุยป่นนี่แหละก่อน โอ้ย กินโดนเติบเด้อ เนาะ ข้างกระจายหลังกักเลย โอ้ แซ่บเด้อ น้องเอ้ย คุยเบิ่งป่นคำใหญ่ แต่ก็บ่คือหรอ ป่นใส่เห็ดนำครับ โทษ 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 แซ่บจะบอกไว้เลย หอม แซ่บ โอ้ ทอดหมูสิตายกัน เป็นไงครับ แซ่บ เฮ็ดเองที่ละพี่น้อง ถืกปากเจ้าของ มักรสชาติอะไรก็เฮ็ดเอา โอ้ เฮ็ดอันนี้ก็ป่นแซ่บคือกันตัวนี้ เอา คำใหญ่ๆ เอา
นั่ง
โอ้ยจอมป่วนมากวนเราบัดพี่น้องเอ้ย ลูกชายมากวนมึงเขาบ่ลูก
อีหยัง
มึงอย่ากวนพ่อ นั่งหนีนะลูกนั่งหนีลูก
บอ
นั่งลงนาง
บอ บอ
ไปหาแม่ไป
บอ บอ บอ
อย่าเสียงดัง
บอ
มันนั่งตักจังไง
เพ ตัวหยัง นี่ ที่หยัง
มันจะเจ๊ความไหม
พ่อกินหยัง
กินข้าวครับ เรากินปะ
ยังบ่กินผัก พ่อ
เป่าไป เอาหมูปะ
เอาหมูเนี่ย
หมูเนาะ เอา
บ่กินนี่เนี่ย
หมูหมูหมู
แย่
เอาช่วยกัน สวัสดีครับไป สวัสดีครับพี่น้องไปสวัสดีครับพี่น้องไป
มากินหยัง
โอ้ยาในตากันนะ ครับ อร่อยจังเลย
อร่อย
ลูกชายกับหิวเขา แม่ปั่นมากินเลย
กินหยัง
เอาปะ
ดาว กินหยัง
ป่นครับ
เออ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 
ขอหลบกรอบไว้ก่อน มันหัวจะก้ม
กินหยัง
เขา
กินผัก กินผักงานด้วย
ครับไงนี่พอกินผักไงเนาะ
เอาไปกิน
เอาบอกแล้วเขาตาเนี่ย
ฮะ อ่า อืม
ครับครับ
ขับเพื่อมือ กินหยัง
เอาปะ อืม กินทั้งสับ
กินหน่อยครับ
พี่น้องครับ มากินข้าวครับ
เอากินเนี่ย
อืม
เกลือ มากิน
มา คำใหญ่ๆ เอา
กินหยัง
เขานี่แหละเอาความ <laughs> อย่าบอกกันเอาพอกิน
คือมันกวนด้วย
อืม
ไอ้กินหยัง
เขา
อับพากินข้าว
อืม อืม
คล้ายๆ พ่ออีเมล
อืม เอาตอนนี้ก็ไม่ต้องครับ